ต้องบอกว่าแม่ฮายอาภาพรนะคะ ตอนนี้ดังแค่ไหนถามใจเธอดูนะ ต้องบอกว่าหลังจากที่แม่ฮายเนี่ยทำแบบว่าทำไวรัลออกไปเนี่ยที่บอกว่าอะไร เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ แล้วจบอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นนางก็มีกระแสแบบว่าในโซเชียลแล้วก็แบบว่ามีเหล่าแบบว่าเก้งกวางป่างชะนีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า ยกให้แม่ฮายเนี่ยเป็นแม่ของชาว แอล จี บี ที อีกคน แล้วก็ตอนนี้แม่ฮายไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเนืองแน่นไปด้วยแฟนคลับรวมถึงแฟนคลับ generation ใหม่ๆอ่ะที่เกิดไม่ทันอ่ะ แต่ตอนนี้ก็ร้องเพลงแม่ฮายกันได้ทุกเพลงอ่ะ แล้วก็ไปเนืองแน่นแบบไปดูแม่ฮายร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตต้องบอกว่าแม่ฮายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ ไม่มีวันตุยนะ เป็นดาวค้างฟ้าไม่มีวันตุยและปีนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งโชคแห่งลาภของแม่ฮายเลยเพราะว่าคิวคอนเสิร์ตแน่นเลยจ้า จากที่เมื่อก่อนนะนางไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตนะตอนนี้คิวคอนเสิร์ตแน่นเลยจ้า แฟนคลับแฟนเพลงโอ้โหแบบแห่เข้าไปดูเนี่ยขนาดที่แบบว่าขนาดซ้อมนะ แฟนเพลงแฟนคลับไปซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปดูเอาตรงเก้าองเก้าอี้เข้าไปนั่งดูตั้งแต่ตอนซ้อมเลยอ่ะเธอคิดดูสิ ดังแค่ไหนถามใจเธอดูเนาะเอาเชียร์เชียร์กันนะแม่ฮาย